CCA 212มิน่าสตาร์ทไม่ติด สงสัยต้องไปพึ่งช่างน้อยมนัสวิน แห่งเมืองสุพรรณซะแล้วล่ะ จั๊มสตาร์ทไปก่อนแล้ว จั๊มสตาร์ทสตาร์ทเสร็จแล้วไปหาช่างน้อยเลย คีบแล้วบวกลบนะฮะ ไปสตาร์ทกัน โอเค เดี๋ยวเดินทางไปหาช่างน้อยมนัสวินกัน ถึงแล้วอ้าวอยู่คนละฝั่งกันอีก ในที่สุดก็มาถึงร้านช่างน้อยมนัสวินนะครับ <laughs> สวัสดีครับ โอ้โห พาหลงทางอีกแล้ว GPS
นะ
ใจลอยใจลอย
ใจลอยใจลอยคอยเธอ
แบตที่เขาบริจาคมาเป็นแบตรถเบนซ์ <laughs> แบตมือเท่าไหร่ไม่รู้เบอร์8แล้วบ้างเนี่ย ตอนเช้าไม่ติดแน่นอน ต้องใช้จัมสตาร์ททุกเช้าเลย และตอนนี้หนักหน่อยนะ ถ้าจอดไว้นะ เย็นน่ะ
ส่งรูปให้
จะติ <laughs> อาจารย์ติ
อาติดูก่อน
ถ้าจอดทิ้งไว้นะ ประมาณครึ่งชั่วโมงสตาร์ทไม่ติดแล้ว ต้องจัมสตาร์ทเนี่ย อาศัยจัมสตาร์ททีนี้ก็คิดถึงช่างน้อยว่ามีแบตมือสองนะครับเนี่ยมนัสวินแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่สุพรรณบุรีนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวค่อยเข้าไปชมข้างในนะครับ มีแบตมือสองวันนี้ผมจะใช้บริการแบตมือสองนะครับ แต่ถ้าใครที่บอกว่า อยากจะใช้แบตดีมือหนึ่งก็มีนะครับ มีหลายยี่ห้อ แล้วตกลงจะเอาอะไรให้ผมเนี่ย
นี่ไงครับ
เอานี่วัดมาสิจะได้ความรู้หน่อย
วัด CCA ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เห็นแล้วจะตกใจนะ
พานาโซนิกนะฮะ Panasonic แบตมือสองนะฮะดูซิว่าค่า CCA จะเท่าไหร่ครับ ซึ่งรถของผมนี่ 2,500 cc
แล้ว
ก็ต้องการนะฮะค่า CCA นะครับอาจารย์ติให้มานะครับ
อะไรนะลูก
ความรู้อาจารย์ตินะครับ 2,500 cc ก็ต้องการค่า CCA ในการสตาร์ท 325 CCA นะครับ มีสูตรอย่างนี้นะฮะ เอา CC เครื่องคูณด้วย 0.13 นะครับ ก็จะได้ค่า CCA ของแบตเตอรี่ที่จะใช้กับรถเรานะฮะ
ไปดูให้ลูก
ถ้าลูกค้ามาเราก็จะวัด CCA ให้ลูกค้าดู
อันนี้แบบมือสองนะ รถคุณหมอเครื่อง 2,500 ก็ใช้320ขึ้นไปเผื่อๆ 350ใช่ครับ
ครับผม 325 ไปดูในตารางแล้วเมื่อกี้
แล้วมาดูตัวนี้
ดูที่ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ โอ้โห ปริ้นออกมาให้ดูเลยนะครับ
ครับ ครับ
ค่า CCA ที่ได้นะครับ โอ้โห เอาโอห์มก่อน 5.62 มิลลิโอห์ม
ใช่ครับ
CCA 482 CCA โอ้โหเกิ
เหลือเฟือเหลือเฟือ
นค่ามาตรฐานที่ต้องการนะฮะ
ใช่ครับใช้ได้แน่นอน
ใช้ได้แน่นอนเขาเรียกขั้วอะไรเนี่ย
ก็ L ครับ
ขั้ว L ก็คือดูยังไงว่า L หันหน้ายังไง
อย่างของผมดูแบบนี้ผมหันแบตออกนอกตัว
ฮะ
บวกอยู่ซ้ายก็ L ครับบวกอยู่ขวาก็ R ครับ
อ๋อโอเค หันขั้วออกนอกตัวนะครับ
ใช่ครับ
ถ้า อะไรนะ อันนี้อะไรนะ
บวกอยู่ซ้าย
บวกอยู่ซ้าย
ใช่ก็ L นะครับ บวกอยู่ขวาก็ R ครับ
โอเคโอเค คนละแบบเอ้าถ้าแบบผมก็อย่างนี้นะครับนี่
ใช่ใช่
ถ้าผมบอกว่าเอาหันขั้วเขาหาตัวนะครับ
ใช่
ถ้าลบอยู่ซ้ายก็คือ L อันนี้แล้ว
ใช่ใช่ใช่แล้วแต่คนเรียกไม่เหมือนกันครับ
แต่ว่าใครจะจำยังไง แล้วแต่คนจะจำนะครับ
เดี๋ยวพอเป็นแบตลูกนั้นก็น่าจะไม่ต้องลองแล้วน่าจะแน่นครับ
อ๋อเมื่อกี้มันมีปลอกสวมเหรอ
ไม่มี
อ๋อ
ถ้าลูกเล็กถึงจะมีปอกลูกใหญ่ไม่มีปอกครับ
อ๋อ แบตรถเบนซ์ยกออกไป <laughs> กี่ปีแล้วไม่รู้
โอ้โห
<laughs> อย่างหนัก
อันนี้แบตจิ๋วนะ
แล้ว
ลูกละเป็นหมื่นนะครับ
นี่ฮะ ปึ๊บ
ครับ
นะ พอดีเลยครับ L
ใช่ครับ L มันก็จะตรงตัว
R ก็ตามนะขั้วเดิมครับ
ใช่ครับ ถ้าไม่ได้ลูกนี้จะอีกลูกแต่อีกลูกของ CCA มันแค่360ไงคุณหมอ
โอ้โหนี่400
มันไม่พ้น400ก็คิดว่าเดี๋ยวคุณหมอใช้ได้ไม่นานไง แต่ลูกนี้นานแน่เป็นปีแน่ครับ
แล้วเป็นปีเหรอ
เป็นปี
ก็ว่าจะใช้แค่6 เดือนก็พอเนี่ย
เป็นปีครับ
โอเคโอเคโหต้องเป็นปีจ้าบเลย ก็จริงๆถ้าใช้เวลาเปลี่ยนให้ลูกค้าก็ประมาณ10 นาทีนะเอา
10 นาทีเสร็จครับ
10 นาทีเสร็จนะก็ได้ตังค์แล้วนะโอ้อาชีพนี้สบายจังเลย
โอ้สวย
<laughs> แต่ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับอาชีพเปิดร้านแบตเตอรี่นะครับ รถอีแก่ผมนะครับ16 ปีแล้วเนี่ย นี่ครับไม่ต้องใช้แล้วครับสายไฟผมนะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องหาอะไรมายัดมารองอะไรทั้งนั้นนะครับ
เต็มครับ เรียบร้อยครับ
นั่นเอียด นี่ก็ลองสตาร์ทได้เลย
ได้เลยครับ
เดี๋ยวลองสตาร์ทก่อนแล้วมาวัด ให้ช่างน้อยสตาร์ทเลยเอาจะชึ่งไหมจะชึ่งไหม เอ้าโห
ชาร์จก่อน
ฮะ
ดูไดชาร์จให้ก่อน
โอเควัดยังไงวัดไดชาร์จเนี่ย วัดเนี่ยก็คือ
ไดชาร์จก็วัดตอนสตาร์ทรถนะครับ
วัดตอนสตาร์ทรถ
ใช่ครับ
แล้วก็คือ
เข้าโปรแกรมไดชาร์จ
เข้าโปรแกรมไดชาร์จ ค่าที่เหมาะสมของไดชาร์จคนจะประมาณกี่โวลต์
ไม่น้อยกว่า 13.3 ห้ามเกิน 15 ครับ
ห้ามเกิน15
แล้วก็ห้ามน้อยกว่า 13.3
13.3 ถึง 15 นะครับดูที่ว่าของผมอยู่ได้เท่าไหร่แล้วครับมา
ใช่ครับ นี่ครับ
14.2 ก็โอเคอยู่นะ
14.2 ก็คือปกติใช่ครับ
โอเค
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวดูไดสตาร์ทให้ครับแป๊บนึงนะ
เอาดูได้เลยเหรอ
ได้ครับได้
เอา ดูสตาร์ทไดสตาร์ทไอไฟรั่วไฟเลือดที่อาจารย์ตีเคยสอนไว้วัดยังไง
ได้ไฟรั่วใช้คลิปแอมครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับตัวนี้จะวัดไฟรั่วไม่ได้
อ๋อ
เข้าโปรแกรมแล้วเดี๋ยวสตาร์ท
อ๋อ อันนี้ไดอะไรนะ
อันนี้ไดสตาร์ทครับ
ไดสตาร์ท
ใช่ครับไดสตาร์ท
อันไม่มีเพิ่งจะรู้เนี่ยความรู้ใหม่ของผมเลยนะ
ใช่ครับ ไดสตาร์ทต้องไม่น้อยกว่า 9.6
9.6
ใช่ครับของเราได้ 10.03 ไดสตาร์ทก็ดีครับ
โอ้ อ๋อ มันใช้โวลต์แค่นี้เองเหรอ
ใช่ครับไดสตาร์ทเวลาสตาร์ทแค่10 จุด 10 10ห้ามน้อยกว่า 9.6 เราได้10 จุดกว่าครับ
อ๋อ
เวลาสตาร์ทมันต้องโหลดไงครับแบตมา12 โวลต์แต่พอสตาร์ทปุ๊บมันต้องโหลดลง
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจโอ้โหความรู้สุดยอดมากไงสุดยอดเลยโอเคไดชาร์จไดสตาร์ทนี่
ใช่ครับ ครับ ดีหมดใช่ตอนนี้แบตก็ดีแล้ว
ดีหมด ตอนนี้แบตก็ดีแล้ว
ใช่ครับไม่มีอะไรไม่ดีแล้วครับ
โอ้โห <laughs> ทีนี้ก็
ใช้งานได้ยาวๆครับ
ทีนี้เราคิดตามค่า CCA ใช่ไหมเราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าเนี่ย
ลูกค้าเหรอก็ดู
ฮะ
อย่างลูกนี้ก็ถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปก็จะอยู่ประมาณ600 700 turn ลูกเก่าครับ
อ้าวโอเค 600 700 นะครับ
แต่เพราะเป็นแบตมือสองครับ
แบตมือสองนะครับก็ จากแทนที่จะจ่าย ลูกละ 2,000 นะฮะ ก็ 6 700 2,000 กว่าบาทนี่ก็จ่ายแค่ 600-700
ถ้าเป็นใหม่ 2,000 กว่าบาทครับ ใช่ครับแล้วก็ใช้ได้เป็นปีครับพวกนี้
ใช้ไปปี นะ
ครับผม
ก็เหมาะสำหรับคนที่อย่างว่างบน้อยหรือว่า
ประหยัดงบหน่อยครับ
ต้องการประหยัดอะไรนี่นะในช่วงนี้
ใช่ครับ
ลองเข้าไปดูร้านช่างน้อยนะครับ เอาที่บอกว่าทนที่สุดดีที่สุด
โอ้ตอบยาก <laughs> แล้วแต่คนชอบ
เครื่องเสียงหนักๆเอานี่ฮะ
เครื่องเสียงก็เอามาล่อนนะครับก็ดีครับ ใช่ครับใช่ครับ
นี่อเมรอนนี่ครับ
เครื่องเสียงก็เอามาล่อน
โอ้โหนี่อเมรอนนี่ก็คือโอ้โห อาจารย์ติว่าทนเลยเหรอ
ก็ใช้ได้ครับ
ใช่เลยฮะมีอะไรอเมรอน
เดี๋ยวนี้แบตก็ได้แค่ประมาณ2 ปีแค่นั้นแหละครับเพราะว่า
มาตรฐานใช่ไหม
ใช้มาตรฐานครับ
ไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมที่แบตพี่จะแค่2 ปีเนี่ย
ปกติครับ
ปกติใช่ไหม
ใช่ครับ
อเมรอน
ขายได้เกิน2 ปีก็เก่งแล้วครับ ครับ
นี่มี 3K นะ 3K แบตเตอรี่มี FB นะรุ่นต่างๆ
ใช่ครับมีหมดอ่ะพูม่าแบตเบนซ์ที่ลูกเป็นหมื่นก็มีครับ
ยูอาซ่านะฮะ แบตเบนซ์ลูกเป็นหมื่นก็มีฮะพูม่า AGM นะฮะ
ว่า เราบอกมาใช้ 3A ผมได้บอกให้ใช้นี่ไป
แบตเจล ใช่ไหมเนี่ย
ใช่แบตเจลครับ AGM เป็นแบตเจลครับ
อ๋อแสดงว่าของพี่นี่คือแบตเจลใช่ไหมที่มัน
ใช่ใช่ที่ลงมาจากรถของพี่หมอเป็นแบตเจลครับข้างใน
อ๋อแบตเจลนะครับแต่ว่า
บอกอยู่บน 2,200
หลายปีแล้ว รายได้จะมีมากี่ทาง
ก็มีจากแบตใหม่แบตมือสองครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้น
ก็คือ ลูกค้าเอารถมาเปลี่ยนเนี่ยนะสมมติว่าแบตเขาเสื่อมนะเขาก็ถอดแบตเก่าของเขาออกมาเทิร์นกับเรา
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็ได้รายได้จากแบตใหม่ไปแล้วก็เอาแบตเก่าแต่สภาพดีอยู่
เดินได้ครับ ถ้าฟื้นฟูได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เข้าเครื่องฟื้นฟูนี่ฮะ
ใช่ครับเครื่องฟื้นฟูของ
ของอาจารย์ตินะ
ติแบตเตอรี่ครับ
อาจารย์ติแบตเตอรี่นะฮะเข้าเครื่องฟื้นฟูนะฮะถ้าฟื้นขึ้น
ตัวรถครับ ตัวสีขาวใช่ครับ ถ้าฟื้นขึ้นก็ได้ครับ
ก็
ครับ
ขายเป็นแบตมือสองอย่างวันนี้ที่ผมเลือกใช้แบบมือสองนะครับ
ใช่ ถ้าฟื้นไม่ขึ้นก็ ลงหล่อมาเก็บไปครับ
ก็ขายเป็น
ซากแบตครับ
ตะกั่วซากแบตไปนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
3 ทางเองนะ
ครับผม
โอ้โหสุดยอดมากนะครับใครที่อยากจะเปิดร้านแบตเนี่ยนะ งานที่บอกว่าไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรเลย <laughs> แค่ยก10 นาทีก็เสร็จแล้วเห็นไหมก็ได้ตังค์แล้วนี่นะ
10 นาทีเสร็จแล้ว
อย่างเมื่อกี้เห็นไหมก็ได้ตังค์แล้วเนี่ย 600-700 แล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากนะ
ใช่ครับ
สำหรับคนที่อยากจะเปิดร้านแบตนะฮะ ก็สามารถที่จะทักผมมาได้นะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับก็จะใช้องค์ความรู้ของอาจารย์ติเอาตรงนี้เลย ใช้องค์ความรู้ของอาจารย์ตินะและเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเครื่องฟื้นฟูเครื่อง อะไรชาร์จแบบตรง เขาเรียกอะไรนะ
บูเวฟ
บูเว็บ ของอาจารย์ติทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ฝึกอบรม1วันเต็มๆแล้ว
มี2ร้านแหละตอนนี้ <laughs> ผมมีเดิมบางอีกร้านนึงนะ
ฮะ เอาอยู่ที่ไหนร้านนึงอ่ะ
เดิมบางครับติดกับวัดเดิมบางเลยอีกร้าน
โอ้คราวที่แล้วก็บอกทีนึงแล้ว
ใช่ <laughs> ไปสาขานู้นก็ได้นะ
เอา ถ้าใครอยากมาใช้บริการช่างน้อยครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อย
0843550020 ครับ มี2สาขาครับ มาตัวจังหวัดสุพรรณในเมือง แล้วก็อยู่ติดกับวัดเดิมบางอำเภอเดิมบางครับ
ครับก็โทรมาเลยอีกครั้งนึงเบอร์โทร
0843550020 ครับ
โอเคครับก็ติดต่อไปที่ช่างน้อยนะครับถ้าใครอยู่แถวแถวสุพรรณหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับรถเสียรถ แบตหมด 24 ชั่วโมงโทรหาได้เลยนะครับ
24 ชั่วโมงครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณช่างน้อยมาก สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นะครับ